สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับรอบปั๊มนะครับของ PSI นะครับปรับที่ตัว control ตัวนี้เลยนะขั้นแรกนะครับตอนนี้คือปั๊มทำงานแล้วนะครับมีไฟปกติเลย ถ้าต้องการปรับรอบนะครับ ให้เรากดคำว่า set นะครับ ด้านซ้ายค้าง สาม วินาทีอ่า แล้วเจอตัว P ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ให้เรากด enter ทีนึงก่อน นะครับ แล้วตรงนี้จะเป็นเลขศูนย์ปกติแล้วจะเป็นเลขศูนย์นะครับอ่า ถ้าเป็นเลขศูนย์อยู่อย่างนี้ ให้เราตั้งไว้ที่ สิบสอง นะครับ อันนี้คือผ่านการเซตมาแล้ว PSI เซตให้แล้วนะครับ สิบสอง นะ แล้วกด enter ทีนึง นะจะเจอตัว P ศูนย์จุดเก้า ให้เราตั้ง เอ้ย P ศูนย์จุดศูนย์ นะครับ ให้เราตั้งเป็น ศูนย์จุดเก้า นะครับ อ่า ที่ถูกต้องคือเลขเก้านะครับ แล้วกด enter อ่า คราวนี้เราเจอรอบนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย PSI ตั้งมาให้ที่ สี่พัน รอบนะครับ ถ้าต้องการลดลงก็กดลงนะครับ อ่า กดลง ผมตั้งไว้สัก สามพัน รอบนะครับ อ่า เสร็จแล้วกด enter หนึ่งครั้ง อ่า เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากดคำว่า เซตค้าง สาม วิเหมือนเดิม อ่า เท่านี้ตัว รอบนะครับ ก็จะลดลงนะครับ อ่า ผมจะกด ขึ้นลงให้ดูนะครับ อ่า กดขึ้นทีหนึ่ง มันอยู่ที่ สามพัน รอบนะครับ ถ้าเกิดเราตั้งตรงนี้เลยเนี่ยนะครับ มันลดก็จริง แต่มันลดณเวลานั้นๆเท่านั้นเอง นะครับ อ่า ถ้าเกิด ไฟหมดนะครับ เครื่องดับไปเปิดขึ้นมาใหม่ มันก็เป็นเท่าเดิมนะครับ คือ สามพัน ที่เราตั้งเอาไว้ นะครับ มันจะไม่จำค่านะครับ ต้องตั้งแบบใน ที่สอนเมื่อต้นคลิปนะครับผม เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณครับ